พี่ขอดูหน่อยช้างตอนมันลงน้ำแล้วมันเล่นน้ำมันเล่นยังไง
ครับสวัสดีครับท่าน คุณแม่ที่วันนี้ก็พาคุณยาย ช่วง บ่ายลงอาบน้ำนะครับ อากาศร้อน ไปไหนภูมิ
อืมภูผา
ฮะ
ภูผาหลานตรงนี้
ฮะภูผา ผาจะมาดูช้างอาบน้ำ
อือฮึ อยากเห็นน่ะ
อืม ช้างกินน้ำอยู่ ครับท่านคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ได้ชม คลิปนี้ คุณยายจะ ลงกินน้ำนะครับในแม่น้ำ น้ำไม่สะอาด ก็จะกิน ครับนี่แหละครับวิธีการชีวิตของช้างครับ ของคุณแม่ทองพูนใจดี วันนี้ ลงกินน้ำเสร็จก็ จะอาบน้ำนะครับจะนอน ที่ในน้ำ อ่าลงไปมันกินอิ่มแล้ว ยายลงไปเฮ้ย มันก็บนน้ำใส่หลังครับ นอนลงนอนลง ขี้อีก ลงบนสูงบน บนสูงบน บนสูงบน บนถอยบน บน
ให้มันดื่มน้ำก่อน
มันจะเล่นโคลน
อ๋อ
มันจะเล่นโคลนแล้วนะเห็นไหม
มันชอบเล่นโคลนใช่ไหม
อ่า เออนอนลงแล้ว นอน เจ็บลงแล้วเจ็บ เจ็บลงเจ็บลง นอนลงนอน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  นอนลงถอย ถอยนอนลงนอนลงเร็ว เจ็บลงเจ็บเจ็บ ขี้ไม่เสร็จ
ขี้ไม่เสร็จ
แต่ขี้อยู่ นอนขี้ไม่ได้มันคนหรอก เอานอนลงนอนลง ยายนอนลงเร็วเจ็บลง
ขี้ยังไม่เสร็จครับขี้ยังไม่เสร็จ
เจ็บลงนอน นอนเร็วนอนเร็ว นอนเร็ว ปลากินขี้มันแล้ว เอ้ย นอนลงนอนลง เอ้ย นอนลง เอ้ย บนสูง
ว่าต้องให้ช้างขึ้นมาก่อนถึงค่อย
แล้วบนบนบน บนนอนลงนอน ถอยลงลงถอยเนี่ย บอกให้นอนลงเป็นยังก็นอนลงเจ็บ เจ็บลงเจ็บเจ็บเจ็บ เออเปียกนอนลง นอน นอนลงลง เจ็บลงเจ็บ นอนนอน นอนลงเออเออ พาขึ้นทูเถอะพา ขึ้นทูให้ช้างหน่อยมั้ง เอา
คนคนแต่มันไม่ค่อยมันชอบเล่นโคลน ไม่
พาถือคลิปหน่อย ถือวิดีโอหน่อยถ่ายเอาช้างน่ะถ่ายเอาช้างถือไว้
หาช้าง
เออถ่ายช้างเห็นไหมช้างอ่ะเห็นไหมเออ
เห็น
เอา
ช้างขี้เสร็จแล้วนะครับ
นอนเนาะแถมลงมึง แทบแทบ มันจะดิ้น บนสูง บน บนสูงบน บนสูงบน บน บนสูง บนสูงบน ตักบนสูงบน บนสูง บนไหมบนบนถอยนี่ไหม เอาเอา เอาถอยเนาะ
อืม อืม วิธีเล่นน้ำของ แล้วตอนไหนก็เลย
ถอยเบิ้ง ถอยถอยนี่ บนสูง บน บนสูงบน
สงสัยมันอยากเล่นโคลนมั้ง
บนสูงบน บนละบนบน บนแม่มจังน้อยแท้สู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
กลัวสาดน้ำใส่ยังไง
ไปเฮ้ย
ให้มันขึ้นมาก่อน
มันจะไปถูต้นไม้ เฮ้ย ปลามันจิก
ฮะ
ปลามันจิกตัวมันจิกจุบจุบมันไม่อยู่ ไปแล้วไปถูต้นไม้แล้ว
ปลามันดูดตัวมันแหละ
เออ
ดูดตัวมันจุ๊บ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 มันก็เลย
อืม
ไม่ไหวมันก็เลยขึ้นมาใช่ไหม
อืม
เพราะมันจะกระจี
เออมันจะกระจี <laughs> มันจะกระจีช้างยายทองพูน
จากช้างขึ้นมาแล้วมาดูคน
เฮ้ย <coughs> เฮ้ย ครับสวัสดีครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นทำการ ควานเดี่ยวมาทำการไลฟ์สดให้กับคุณแม่ทองพูนใจดี
เล่นตรงนี้เราจะไปเล่นตรงไหนอีก
นะครับ เขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ครับ ท่านคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านใดที่ติดตามชมคลิปนี้ขอให้คุณแม่ติดตาม การไลฟ์สด จากคุณเดี่ยวที่จะมาทำการ พิธี ขายออนไลน์ขายผลไม้ออนไลน์นะครับ ครับเพื่อให้ได้คุณยายได้กินผลไม้อร่อยๆหวานๆนะครับ ครับวันนี้ก็คุณยายจะเดิน ไปหาร่มไม้เพื่อไปถูหลัง ครับ ครับ นี่นะครับ พิธี การเป็นอยู่ของเขาก็ต้องชีวิตเขาจะเป็นอย่างนี้ ช้างเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับ อาบน้ำเสร็จมีต้นไม้ ร่มเย็นๆ จะไปยืนถูถ้าเขากินอิ่มแล้วนะครับ นี่ละ นี่ครับ แดดร้อนมากครับเนเปียตายหมด ครับนี่ ความแห้งแล้งมากนะครับ ฝนก็ไม่ตก การเป็นอยู่ของยายก็อย่างนี้ ครับสวัสดีครับคุณแม่ทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชม คุณแม่ทองพูนใจดี ครับวันนี้ก็ การ มาถูต้นไม้ ในบริเวณนี้นะครับ มาที่ป่าในป่านะครับ ครับสวัสดีทุกท่านที่มี ก็ ชีวิต วันนี้ก็อากาศก็ร้อน ของคุณยายก็มาเล่นถูต้นไม้ ในบริเวณนี้นะครับ เพื่อ จะได้ถู ครับ ก็ กราบสวัสดีทุกท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอดกับคุณแม่ทองพูนใจดี ครับคุณยายก็ มีชีวิตสดชื่นนะครับ ขึ้นจากแม่น้ำมานะครับ ถูต้นไม้เพื่อความ คลายเครียดครับ การเป็นอยู่ของเขา วันนี้ก็โควิด หลั่งไหลเทมาไม่รู้อะไรตัวอะไรโรคติดต่อเยอะ อันนี้คุณยายจะไม่กล้าไกลไปที่ไหน จะอยู่ตัวคนเดียวนะครับ เพื่อเป็นการปลอดภัยของคุณยาย เพราะช้างล้มป่วยเยอะนะครับ ในหมู่บ้านตากลางนะครับ บ่อยมากครับ ก็วันนี้คุณยายก็ไม่กล้าไปไหนแล้วนะครับ ก็จะอยู่โดดเดี่ยวครับ ก็วันพรุ่งนี้จะขอ ไลฟ์สด ขายผลไม้ออนไลน์นะครับให้กับ ท่าน เอฟ ซี ผู้ที่ใจบุญใจกุศลนะครับ ที่จะช่วยเหลือคุณยายนะครับ ก็โปรดเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเพื่อจะเป็นการไลฟ์สด ขายผลไม้ให้คุณยายกินนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับมาณที่ นี่ที่บ้านยางบ่อพิรมแม่ทองพูนจะอยู่ตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีก่อนนะครับ ผมก็จะให้คุณยาย เล่น ตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับ จะเดินไปไหนก็ไม่ได้อากาศร้อนครับคุณยาย จะเล่นโคลนนะครับส่วนมาก ถึงแม่น้ำก็จะเล่นโคลนวิ่งหาแต่น้ำ ครับ วันนี้ก็ได้อาบน้ำอาบท่าให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมานะครับ ก็ขอครับสวัสดีแค่นี้ก่อนวันพรุ่งนี้อย่าลืมครับวันศุกร์ ควานคุณเดี่ยวจะมาทำการไลฟ์สดให้กับคุณแม่ทองพูนใจดี คุณยายทองพูนใจดีนะครับโปรดติดตามชมคลิปนี้ นะครับขอกราบสวัสดีก่อนครับ